ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มีโอกาสกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเพชรกล้ามีดหมอนะครับ วันนี้ผมนำเสนอนะครับเป็นมีดหมอวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับมีด้วยกันสามเล่มนะครับ เป็นมีดแบบพกพา ครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคกลางตอนต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับผม นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับ เอา นำได้นำเชือกมารัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เล่มนี้นะครับความยาว ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบสองนิ้ว แล้วก็ทำจากไม้พยุงนะครับผม ไม้เนื้อแข็ง ไม้มงคลนะครับมีพุทธคุณในตัวนะครับไม้พยุงนะครับผม นี่ครับการรัดด้ามนะครับทำจากแผ่นโลหะ นี่นะครับดูสีไม้พยุงเก่านะครับผม การยุบการแห้งของไม้นะครับ อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับผมวันนี้ นะครับท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ มีดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ติดต่อทักทายมาได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับผม ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นะครับ ดูดูไม้เก่านะครับ แห้งนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ คราบไข่นะครับผ่านเวลาคราบไข่ธรรมชาตินะครับ เป็นลายน่องสิงห์นคราชนะครับผม ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับผม ข้างแห้งนะครับไม่โยกไม่คลอน นะครับ ร่องเลือดลึกนะครับ อักขระพระคาถาเต็มใบนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับผม ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ชมเล่มที่สองนะครับผม ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันเป็นไม้พยุงเช่นกันนะครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่สิบสองนิ้วทำจากไม้พยุงนะครับ กันรัด เป็นทองเหลืองนะครับผม ทำจากทองเหลืองเก่านะครับดูทองเหลืองเก่านะครับ เก่าแบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับการยุบการลั่นการแห้งของไม้นะครับ ฝักรวมด้ามนะครับอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ เป็นไม้พยุง นี่นะครับ ตรงนี้เป็น เป็นทองเหลืองนะครับทำจากทองเหลือง ดูสีทองเหลืองเก่านะครับเก่าธรรมชาตินะครับสีธรรมชาติ ดูธรรมชาติของไม้นะครับสีไม้พยุงเก่านะครับผม นี่นะครับ แบบพกพานะครับ ติดตัวเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ ร่องเลือดลึกนะครับ ลายใบโพโบราณนะครับ ใบมีดความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ข้างก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับผม คราบใครจากธรรมชาตินะครับผม ความเก่าครับอายุ การเวลาผ่านมานานนะครับ นี่เลยนะครับ ทักทายสอบถามมาได้นะครับผม ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ชมเล่มที่สามนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่เก้านิ้วนะครับฝักรัดด้วยหวายเช่นกันนะครับ พกพาง่ายครับใส่กระเป๋าสะพายก็ได้นะครับ กระเป๋าสะพายไหล่พายข้างนะครับ ไว้ติดหน้ารถติดบ้านนะครับผม นี่นะครับ ไม้ฝักไม้ กันรัดตรงนี้เป็นแผ่นโลหะนะครับผม การยุบตัวของไม้นะครับการแห้งของไม้นะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ นี่นะครับ น้องสิงห์นาคราชนะครับ ลองเลือดลึกนะครับความยาวของใบอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอน ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ เก่าเก็บเข้มขลังนะครับผม ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม